มื้อนี้ได้ ข้าวโป่งนะครับข้าวโป่ง ทางอื่นเพิ่นเอิ้นอิหยังกับหัวครับแต่ว่าแถวบ้านเรียกข้าวโป่งครับ ผมสิมาลองย่างเบิ่งนะครับ บ่เคยย่างจักเทื่อครับ นี่เฮ็ดมาใหม่ๆเลยนี่ ลองเบิ่งนะสิเป็นบ่เด้อ ใส่ลองมือ ลองย่างเบิ่งนะข้าวโป่ง เอิ้นข้าวโป่งข้าวโป่ง สิเป็นแผ่นให้บ่เด้อครับ เป็นเขาเจ้าย่างเนาะ ลองเบิ่ง บ่เคยย่างนะครับบ่เคยย่าง สิเป็นแผ่นได้บ่ ข้าวพองข้าวพองตัว เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเห็นเขาเจ้าเฮ็ด เป็นแผ่นได้บ่เนี่ย เออโป่งแล้วโป่งแล้ว พองแล้วพองแล้ว พองแล้วพองแล้ว อันแรกอันแรก สวยงามบ่ โอ้ ต้องตั้งท่าดีๆ ตรงไหนตรงไหน โอ้ได้การได้การ ออกไงเลย แผ่นมันยังเยอะเลยนี่ ยังไงเลยยังไงเลย โอ้ แค่ขนาดเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกำลังจะดีแล้ว ยอยอยอ เก็บเก็บ นี่ เออ ได้การได้การ อ่ะ อ่ะ ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ ถือว่าลองมืออีกแค่นะ เอาสีเขียวสีเขียว ลองสีเขียวกัน ครั้งแรกเลยครับเป็นครั้งแรกเลยบ่เคยย่างเลย เห็นแต่เขาเจ้าย่าง ต้องตั้งหลักไกลๆเลย พลิกดูเอาพลิกดูเอา พลิกดูเอา ดูพลิกเอา นะเริ่มแล้ว พองแล้วพองแล้ว เป็นแผ่นมาเนาะหมดเลย หมดของแผ่น โอ้ แผ่นมางามบัดนี้ เอาพองเอาพอง โอ้ไม่ โอ้ไม่ ไม่ มือใหม่มือใหม่ ถือว่าเป็นแผ่นอยู่เป็นแผ่นอยู่ โอ้ อ่ะ ถือว่าเป็นแผ่นอยู่มือใหม่ครับมือใหม่ถือว่าใส่ได้ครับเป็นแผ่นอยู่ เอาปลาไปซ้ำนี่ครับข้าวโป่งลองชิมกัน โอ้ ฮ้อนร้อนร้อน ได้ได้ได้